สวัสดีครับ KFC ครับนี่เป็นสินค้าที่เตรียมไว้ให้สำหรับประมูลในค่ำคืนนี้นะครับ ก็จะมีทั้งเครื่องตัดหญ้าปั๊มน้ำกระติกนะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำฝาพลาสติกของโรบินนะฮะ แล้วก็ได้เป็นตัวทำเสร็จแล้ว แล้วก็จะมีของใหม่ก็จะเป็น Honda GX 35 และนี่ไฮไลท์คือเลื่อยยนต์มารุยาม่าตัวนี้ 14,000 นะพี่น้อง 14,000 บาทนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ประมูลให้ แล้วก็จะมีของปั๊มน้ำ2นิ้วยามาฮ่านะครับ แล้วก็มิตซูบิชิแก๊สนะครับ มีเรียวบินะครับแก๊สนะครับ มีมาให้เรียบร้อยเลย คืนนี้นะครับ อย่าพลาดชมนะฮะด้วยประการทั้งปวงนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ใครอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็เสริมได้นะ เผื่อแบบพี่ๆแบบว่า เอาตัวนั้นขึ้นประมูลหน่อยนี่หน่อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราพิจารณาเสียบให้ตอนนี้กำลังทำเบอร์ให้อยู่นะครับ ทีมงานกำลังทำรายการทำเลขที่ให้นะเพื่อไม่ให้มันงงในการจัดการตอนเช้าๆอ้าวพี่น้องครับ คืนนี้ห้ามพลาดนะครับ เวลา 19:15 น.เป็นต้นไปทั้ง 2 ช่องทางส่งตรงถึงหน้าจอทุกคนทุกท่าน ทั่วไทย สวัสดีครับ